สวัสดีค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอต้อนรับนะคะท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะของบริษัทชับบ์ไลฟ์ประกันชีวิตนะคะการชับบ์ไลฟ์ประกันชีวิตเราดำเนินงานมา 24 ปีแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของชับบ์ไลฟ์เองเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกค่ะ และเป็นครั้งแรกของงานแถลงข่าวนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามีอะไรมากมายเลยนะคะ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมีนโยบายมีการดำเนินงานต่างๆ เล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เออยากเล่าประวัติของชับบ์ไลฟ์สักนิดนึงต้องบอกว่าชับบ์ไลฟ์ประกันชีวิตเราเองนะคะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทชับบ์นะคะ ซึ่งกลุ่มบริษัทชับบ์เนี่ยเป็นผู้นำด้านประกันภัยระดับโลกเลยนะคะ เราดำเนินธุรกิจใน 54 ประเทศทั่วโลกค่ะ ตลอดระยะเวลา 24 ปีที่ผ่านมา เรามีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งค่ะ ในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับลูกค้าคนไทยทั่วประเทศ เราพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการนะคะ ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในทุกๆช่วงวัยนะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ของเราค่ะ Empowering Thai customer to enjoy life with confidence today while securing for a better tomorrow สนับสนุนให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างมั่นใจในวันนี้ค่ะ พร้อมสร้างความมั่นคงในวันหน้า ในปีนี้นะคะ จากโลโก้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเราเป็นปีที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 25 แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงอายุคนก็ต้องบอกว่าเป็นวัยที่เรียนจบแล้วกำลังทำงานกำลังแบบสดใสเต็มไปด้วยประสบการณ์จากการเรียน พร้อมมี energy มี passion อย่างมากในการที่จะก้าวแล้วก็ทำงานต่างๆมากมาย ชับบ์ไลฟ์เราเป็นอย่างนั้นละค่ะ ปีนี้เราก้าวสู่ปีที่ 25 เรามาพร้อมด้วยพลังและ passion ที่จะมุ่งมั่นเติบโตแล้วทำเพื่อลูกค้าคนไทยนะคะ ในปีนี้เราได้เตรียมกิจกรรมและความพิเศษต่างๆ มากมายเลยค่ะ ให้แก่ลูกค้าตัวแทน partner ที่เป็นคู่ค้าคนสำคัญของเราด้วยนะคะ พร้อมกับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ แล้วเราก็มีในเรื่องของบริการใหม่ๆ มากมายนะคะ และนี่เองค่ะ ซึ่งเป็นที่มาของเป็น Years of Trust นะคะ แล้วก็เป็นที่มาของงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะเนี่ยเอกมองว่าในช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจประกันชีวิตเราเผชิญกับความท้าทายในหลากหลายรูปแบบ ทั้งสภาพเศรษฐกิจในประเทศ ทั้งสภาพเศรษฐกิจในต่างประเทศนะคะ รวมถึงปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความต้องการของลูกค้า บริษัทประกันชีวิตอย่างเราๆเนี่ยค่ะเราต้องปรับตัวอย่างเสมอ ชับบ์ ไลฟ์ก็เช่นเดียวกันอยู่มา 24 ปีแล้วเราก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะคะเราจึงได้ทำการสำรวจนะคะข้อมูลผู้บริโภคอย่างยิ่งใหญ่เลยโปรเจกต์นี้ใหญ่มากในเพื่อนำมาพัฒนาค่ะในการสร้างผลิตภัณฑ์และบริการให้กับลูกค้าของเราค่ะจากผลลัพธ์ของ survey หรือผลสำรวจอันนี้นะคะมีอย่างหนึ่งค่ะที่เราต้องบอกว่าเราได้เรียนรู้นะคะจากในสิ่งของตัวผลลัพธ์จาก survey อันนี้นั่นก็คือว่า ลูกค้าบอกเราว่า ต้องการความต้องการต้องการผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของเขา แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ลูกค้ายังต้องการสิ่งความคุ้มครองที่หลากหลาย ให้กับเขาด้วย และนอกจากจะเป็นความคุ้มครองที่หลากหลายแล้วนะคะ ลูกค้ายังต้องการในส่วนที่ดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและดูแลไปถึงครอบครัว และที่สำคัญที่เป็นความต้องการของลูกค้าแล้วก็เป็นทิศทางนะคะก็คือว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการแค่เฉพาะในส่วนของความคุ้มครองจากกรมธรรม์เท่านั้น ลูกค้าต้องการอื่นๆในการดูแลจากบริษัทประกันชีวิต เห็นไหมคะว่าความต้องการของลูกค้าของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ บริษัทชับบ์ ไลฟ์อย่างเราจึงต้องพัฒนาและปรับปรุงนะคะให้ทุกบริการนะคะทุกอย่างทั้งพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเราให้สอดคล้องต่อความต้องการของลูกค้า เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ มันไม่ใช่เป็นวันที่แค่ฉลองความสำเร็จในอดีต 24 ปีที่ผ่านมาของเรา แต่ยังเป็นวันที่บริษัทของเราจะประกาศความพร้อมการก้าวสู่การเป็นบริษัทประกันชีวิตที่แตกต่างอย่างมั่นใจ เพื่อครอบครัวไทยด้วยนวัตกรรมและความไว้วางใจอย่างยั่งยืน Be a different insurer in Thailand, Building Thai families Confidence through innovative products and trusted relationship. เราจะทำอย่างนั้นได้ เอว่าทุกคนมีเป้าและมี vision มีความต้องการในหลากหลายรูปแบบ แต่ที่เราค่ะเรามีแผนงานและการดำเนินงานที่ชัดเจน เราจะไปเป็นบริษัทที่แตกต่างได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราต้องทำอะไรบ้างนะคะเรามี4แกนหลักที่สำคัญในการดำเนินงานค่ะแกนแรกเลยค่ะเป็นแกนที่สำคัญที่สุดสำหรับบริษัทก็คือในเรื่องของ Customer First ค่ะ Customer First เรามุ่งเน้นความต้องการของลูกค้าเป็นจุดสำคัญเป็นแกนหลักแล้วก็เป็นเรามองลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางของการทำทุกๆเรื่องการวางกลยุทธ์การวางแผนงานในบริษัท เมื่อมี Customer First แล้วเมื่อมีลูกค้าแล้วลูกค้าได้รับอะไรจากบริษัทประกันชีวิตคะ ก็ต้องบอกว่าต้องถือกรมธรรม์ประกันชีวิตถูกต้องไหมคะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตซึ่ง ชับบ์ ไลฟ์เราไม่ได้มาเล่นๆก็ต้องบอกว่าเราไม่ทำผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตธรรมดาแต่เราจะเป็น Innovative Products หรือนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตค่ะ เพราะเราไม่ได้มองแค่ว่าผลิตภัณฑ์ต้องเพียงแต่ตอบโจทย์ลูกค้าเท่านั้นแต่ต้องนำทางลูกค้าให้ได้รับผลประโยชน์ที่เต็มที่ซึ่งบางครั้งลูกค้าคาดไม่ถึง เราจะต้องดูว่าผลิตภัณฑ์หรือการให้ความคุ้มครองบางอย่างที่ในตลาดไม่ได้ให้ เพราะอาจจะมีความเสี่ยงที่มากเกินไป แต่ชับบ์ไลฟ์เรามองว่าเรารับได้แล้วเราจะให้สิ่งนั้นนั่นคือการสร้างความแตกต่างและเป็น innovative product ของชับบ์ไลฟ์นะคะ เรามีความเข้าใจลูกค้าเรามีเรื่องของลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางเรามีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แล้วสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งเลยค่ะ เราต้องมีคนส่งสาร เราต้องมีผู้ส่งมอบเราต้องถ้าเราผลิตภัณฑ์เราดีเรามีการบริการที่ดีแต่ผู้ส่งมอบไม่สามารถสื่อสารหรือส่งมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับลูกค้าของเราได้ เราก็จะไม่สามารถที่จะเติบโตแล้วก้าว ไปข้างหน้าได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมี strong multi distribution channel ใช้คำว่า multi distribution channel เพราะเราต้องมีช่องทางที่หลากหลายเพราะลูกค้าแต่ละกลุ่ม อาจจะเข้าถึงได้ไม่เท่ากัน ถ้าเรามีช่องทางการขายการจัดจำหน่ายที่หลากหลายก็จะสามารถเข้าถึงลูกค้าทุกกลุ่มได้ค่ะ3แกนแล้วนะคะแกนสุดท้ายทุกอย่างดีหมดแล้วบริษัทดีหมดแล้ว การทำธุรกิจในธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยถึงแม้เราจะเป็นบริษัทสายเลือดนอก แต่เราไม่ลืมที่จะตอบแทนสู่สังคมค่ะ เราเน้นในเรื่องของ corporate social responsibility เช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าแกนแรกคืออะไรคะ customer first customer first ต้องบอกว่าที่ Chubb Life เรามีกลยุทธ์ที่ง่าย แล้วก็สตาฟพนักงานฝ่ายขายเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนั่นก็คือ4คำง่ายๆสำหรับคำว่า customer first คือ 1. เข้าใจลูกค้า 2. เข้าถึงความสุขของลูกค้า 3. ใส่ใจลูกค้าและ 4. เมื่อทั้ง3อย่างสำเร็จต้องต่อยอดต้องพัฒนาและปรับปรุงอยู่เสมอก็คือต่อยอด เข้าใจ เข้าถึงใส่ใจ และ ต่อยอดค่ะ ในส่วนของ Strong Multi Distribution Channel คือการสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย ชับบ์ไลฟ์เรามีทั้งหมด 3 ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็คือในเรื่องของการสร้างทางธุรกิจนะคะ ในเรื่องของคู่ค้าพันธมิตร ช่องทางที่ 2 คือ Telemarketing และช่องทางที่ 3 คือ ในเรื่องของตัวช่องทางตัวแทนนะคะ เดี๋ยวไปที่ช่องทางแรกก่อนนะคะ ก็คือในเรื่องของช่องทางพันธมิตรค่ะ ปีนี้ค่ะเราสร้างนะคะ เราสร้างในส่วนของตัวพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะคะ เรามีความหลากหลายของพันธมิตรมากยิ่งขึ้น หลากหลายในอุตสาหกรรมเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันนะคะทำให้ประกันชีวิตเข้าสู่ลูกค้าได้อย่างดีเลยนะคะ มาตัวช่องทางที่ 2 คือเราขยายนะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเราเริ่ม launch หรือเปิดตัวไปเมื่อเมษายนปีที่แล้วนะคะ ตอนที่เอเข้ามาก็คือเราเปิดตัวในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านบริษัท โดยใช้โน้ตฮาวนะคะจากกลุ่มบริษัทชับที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ค่ะ ช่องทางที่ 3 ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นช่องทางที่สำคัญมากๆของเราก็คือช่องทางตัวแทน เอต้องบอกว่าช่องทางนี้ค่ะ ตัวแทนของบริษัทของชับบ์ไลฟ์มีคุณภาพอย่างมาก ถ้าทุกๆท่านได้ดูข่าวนะคะ หรือว่าได้ไป TNQA ก็จะเห็นได้ว่าชับบ์ไลฟ์เราติด TNQA ถึง 81 คนด้วยกัน นะคะ แล้วก็เป็นอันดับ 7 ของการติด TNQA ซึ่งถึงแม้เราจะเป็นบริษัทระดับกลาง แต่ว่าความคุณภาพของตัวแทนเรา ไม่ลิ่งหย่อนกว่าใครนะคะ